ผมค้นพบ อีกชีวิตของผม คือการทำงานที่ผมชอบ งานของผม ต้องสมบูรณ์แบบ ต้องพิถีพิถัน ตั้งใจทุกขั้นตอน เพื่อไม่ให้พลาดสักวินาทีเดียว ก่อนออกไปถ่ายรายการทุกครั้ง ผมต้องทำการบ้านเยอะมาก ศึกษาประวัติของสถานที่นั้นๆอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดของที่นั่น อะไรคือสิ่งที่หายากที่สุด ผมจะต้องเก็บภาพมาไว้ในรายการของผมให้ได้ นั่นถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงานสำหรับผม มันคือความสมบูรณ์ ความสนุกของการถ่ายรายการธรรมชาติ มันขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถเก็บภาพธรรมชาติที่สมบูรณ์ที่สุดได้มากแค่ไหน เพราะโอกาสที่จะเกิดขึ้นมีแค่เพียงเสี้ยววินาทีเดียว ถ้าคุณไม่พร้อมคุณจะไม่ได้ภาพนั้น และคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแก้ตัว อะไรที่ผ่านไปแล้ว มันจะผ่านเลยไป ความท้าทายของผม คือผมต้องได้ทุกอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุด ผมจึงตั้งใจอย่างมาก ที่จะเก็บภาพของสัตว์ที่หายากที่สุดในเกาะนี้เอาไว้ให้ได้ ไอ้พวกมารีนอีกัวน่าเอ่ย
ครับ
หรือว่าแมวน้ำอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมได้เยอะแล้วทีเนี้ยสิ่งที่ผมอยากได้ผมอยากได้ตัวเนี้ยครับ
ครับ ครับ
ครับ
วาฬหลังค่อม
ไอ้วาฬหลังค่อม
hunchback whale ครับ
ครับ humpback whale ทีเนี้ย
ครับ ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าในพื้นที่ต่างๆที่เราเดินทางมาเนี่ย มันมีตรงไหนบ้างที่จะเจอได้ง่ายๆครับ
แถวแถวเรานี่คงจะยากนิดนึงตรงนี้มันซานตาครูซนะฮะมันต้องไกลออกไปที่เกาะไกลๆเนี่ยนะครับจะค่อนข้างยากเหมือนกัน
ครับ เราเห็นในพวกภาพถ่ายหรือในหนังสือเนี่ยคือวาฬหลังค่อมเนี่ยมันขึ้นมา
ครับ ใช่มันมีท่าทางครับครับ
ข้างบนด้วยผมอยากได้ภาพบนผิวน้ำอย่างเงี้ยครับคือผมไม่อยากให้พลาดสักวินาทีเดียวเลยครับ เพราะยังไงผมก็ต้องการภาพของไอ้
ครับผม
humpback whale เนี่ยมาใส่ในรายการให้ได้เลยคือมันจะถือว่า
ครับ
สุดยอดของกาลาปากอส
ก็ภาวนาขอให้ได้เหมือนกันนะครับ <chuckles>
การมากาลาปากอสครั้งนี้ มีบางอย่างที่เปลี่ยนมุมมองของผม ที่เราเดินทางเนี่ยเราก็เห็นว่าทุกสัตว์ทุกชนิดวิวธรรมชาติต่างๆทุกอย่างเลยผมสามารถถ่ายด้วยตัวผมเองแล้วอาจารย์ชิ้นนะครับไม่ถ่ายบ้างเหรอครับ
ครับ ครับ
ก็พวกผมถ่ายกันไม่ค่อยเก่งหรอกครับ แต่ว่าโอกาสแบบนี้พิเศษจริงๆมันหายากมาก พวกผมก็คุยกันเหมือนกันว่าเราอยากจะจำมันไว้ในความทรงจำนะครับ ส่วนถ่ายได้ไม่ได้เนี่ยเรื่องหนึ่งเดี๋ยวไปหาสารคดีดูเอาก็ได้ครับ
จริงอย่างที่อาจารย์ชิ้นพูด ภาพที่สวยที่สุด คือภาพที่ต้องเห็นด้วยตา และใจ
วันเวลายังเหลือให้คนเรื่องราวดีๆลองดูสักทีว่ามันจะยากอะไรนักหนา
ถ้าเราเปิดใจ มองทุกสิ่งรอบๆตัว ผมพบว่า ความสมบูรณ์ของชีวิต จริงๆแล้ว คือความสมดุล ไม่ใช่ความสมบูรณ์
และฉันก็พร้อมจะเตรียมรับเรื่องใหม่ บอกตัวเอง จะมองดูโลกกว้างใหญ่ เห็นกับตา